กลับมาพบกับพี่เอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะฮะเราได้มาร่วมทริปนะครับขับเจ้า ORA GoodCat GT ต้องบอกว่านี่ที่อยู่ด้านหลัง โอ้โหสิบกว่าคัน สีเทาเข้ามากับสีเทานี้เท่านั้นนะครับ สีอื่นไม่มีนะครับ เท่ากับว่าใครนะในบ้านเราถ้าเห็นเนี่ยสีแบบนี้เนี่ยซึ่งเป็นแบบเทานมอีกแล้วนะครับ นั่นคือ ORA GoodCat GT ต้องบอกความแรงของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าแรงม้านะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านี่แหละ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กว่านิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกว่าแรงม้ามีมากกว่าตัวเดิมนะฮะ มอเตอร์ของเขาเนี่ยมอเตอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลวัตต์อาวนะครับ ต้องบอกว่าของเดิมเนี่ยถ้าเป็น Good Cat ธรรมดาเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ก็เท่ากับว่าในแมวเหมียว จี ที คันนี้นะ แรง แล้วก็ตอนลองขับมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีความแรงมีอัตราเร่งที่ปูดปราดนะฮะถ้าใครที่สนใจบอกตรงว่าจัดได้นะครับ และตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายเหมือนฝนจะตกตายแล้ว เดี๋ยวเราต้องขับแมวลุยฝนกันฮะ อ่ะ ไปละ